สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงน้องต้าวเด็กอ้วนพากินนะคะ วันนี้น้องน้ำพันจะมารีวิว ขนม Noodle Snack Sour Cream and Onion Flavor นะคะ หรือขนมหมี่กรอบรส sour cream นั่นเองค่ะ หน้าตาน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย ฉีกซองเลยนะคะ โอ้ทุกคน โอ้ หนาแน่น ข้างในนะคะก็จะมีทั้งหมด3ซองแบบนี้เลย เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยค่ะ นี่ จ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็นครึ่งหนึ่งเนาะเรามาลองชิมกันเลยค่ะ กรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน สำหรับอันนี้น้องน้ำพันให้ประมาณ10เยี่ยมไปเลยค่ะ และถ้าคลิปหน้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากให้น้องน้ำพันมารีวิวอะไรอีกอย่าลืม คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำพันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ